ครับวันนี้ พามาชมเครื่องสีข้าวนะครับ เครื่องสีข้าว ดูครับ ถูกหวยนะครับ เอ่อโชคดีนะครับไม่ถูกหวย อันนี้ก็ดูนะครับ นี่นะครับ เครื่องสีข้าว โรงสีบ้าน ซื้อมาหมื่นสามนะครับผม พอดีได้เลขจากข่าวน้องชมพู่ เจ็ดหกห้าครับ ก็เลยได้เครื่องสีข้าว เนี่ยครับ อันนี้แบบ แยกสองทางนะครับ อืม แยกสองทาง ดูยี่ห้อครับ ยี่ห้อนี้ นี่ครับยี่ห้อนี้ สองหัวนะครับอันนี้สำหรับบท บท ฟังบทบทฟังสี นี่พ่อกับแม่กำลังสีอยู่ครับ อันนี้ข้าวหอมมะลินะครับ หอมมะลิ เสร็จไปแล้วครับหนึ่ง หนึ่งถุงปุ๋ย ก็สวยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับโรงสียี่ห้อนี้ดีเลยครับ ค่อยโฟกัสอะไร โอเคครับสวัสดีครับ